การแต่งกายในการเข้าร่วมพิธีประดับเครื่องหมายยศร้อยตรี ผู้สำเร็จการศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ ห้า ต้องเรียบร้อย ถูกระเบียบ และภูมิฐาน วันนี้เราจะพาไปดูทุกขั้นตอนกันครับ การจัดแต่งทรงผมและหนวดเคราบนใบหน้าให้เรียบร้อยตามระเบียบ ห้ามไว้หนวดเครา และตัดผมทรงขาวสามด้าน ความยาวด้านบนไม่เกิน สาม เซนติเมตร การแต่งกายเครื่องแบบปกติกากีแกมเขียวคอพับแขนยาว รองเท้าหนังหุ้มส้นสีดำแบบผูกเชือกพร้อมขัดเงา สวมเข็มขัดด้ายถักสีดำ หัวเข็มขัดตรากองทัพบกโลหะสีทอง พร้อมขัดเงา การประดับเครื่องหมาย การประดับเครื่องหมายเหล่า และเครื่องหมายสังกัด นก ห่างจากปกด้านหน้า สองจุดห้า เซนติเมตร อยู่กึ่งกลางระหว่างปกด้านหน้าและขนานกับขอบปกด้านบน ป้ายชื่อโลหะสีเงิน และแพรแถบ ติดห่างจากขอบกระเป๋าเสื้อ หนึ่ง เซนติเมตร และสำหรับผู้ที่มีเครื่องหมายแสดงความสามารถปีกโดดร่มแบบพาราเซล และกระโดดหอสูง สามสิบสี่ ฟุต ให้ประดับเหนือป้ายชื่อและแพรแถบ หนึ่ง เซนติเมตร เครื่องแบบคือเกียรติยศของทหารไทย ใส่ให้ภูมิใจและเคารพในระเบียบวินัยทุกครั้งนะครับ ขอแสดงความยินดีกับนายทหารใหม่ทุกท่าน แล้วพบกันในวันประดับยศ ขอบคุณและสวัสดีครับ